โอเค สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกในเรื่องราวของการตัดต่อทำไมทุกคนต้องตัดต่อคลิปให้เป็น การตัดต่อคลิปสั้นนำไปทำอะไรได้บ้าง หนึ่งเลยคือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็คือ personal branding ของคุณนั่นเองนะคะ สองคือคุณสามารถนำไปทำการรีวิวสินค้าได้ สมมติว่าคุณมีสินค้าสักตัวหนึ่งเนี่ย คุณสามารถจับสินค้าตัวนั้นมาทำการรีวิวตัดต่อออก สาม แล้วเนี่ย คุณสามารถนำไปใช้ในงานของคุณในหน่วยงานราชการของคุณ คุณสามารถนำเสนอหน่วยงานของคุณในแบบต่างๆ เช่น อบต.โรงพยาบาล โรงเรียนต่างๆ เพื่อที่จะให้เป็นผลงานของคุณ และผลงานของหน่วยงานนั้นๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันนั้นๆนะคะ ที่อิมกำลังจะไปสอนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาขานะคะ เรียกยากมากเลยทุกคน ที่อำเภอมัญจาคีรีที่อิมจะไปสอน แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย มันใช้ในอะไรรู้ไหมคะ ที่ดีที่สุดคือตอนนี้คือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เย่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ถ้าเป็นคุณจะต้องตัดต่อคลิปเป็นนะคะทุกคน ตัดต่อคลิปให้เป็น ถ้าคุณตัดต่อคลิปไม่เป็นคุณไป channel อื่นเลย คุณไม่ต้องเข้ามาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ อันนี้ก็คือการตัดต่อคลิปสั้นนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อนำไฟล์ของคุณนั้นน่ะออกสู่ตลาด ออกสู่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่คุณจะนำไปสื่อให้เขารู้ว่าคุณทำอะไรนะคะ แอปพลิเคชันในการตัดต่อมีเยอะมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งทุกวันนี้เขานิยมใช้มือถือกันแล้ว ถ้าทางคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นพวกกราฟิกต่างๆ พวกดีไซน์ต่างๆ พวกช่างภาพต่างๆ เขาก็จะเน้นงานละเอียด แต่ทุกวันนี้ด้วยความที่ว่าสังคมเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องมีความรวดเร็ว ช็อตเวลากระฉับกระเฉงเพื่อที่จะได้งานออกมา เขาก็เลยกลายเป็นว่าโอเค ใช้มือถือก็ได้นี่หว่า แล้วตอนนี้คือเทรนด์มือถือการในการตัดต่อเนี่ย มันกำลังจะเป็นเทรนด์ที่ดีมากๆ ซึ่งมือถือที่แพงๆ คุณนำไปทำอะไรคะ คุณต้องเอามาใช้สร้างสื่อได้แล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวอิมจะเล่าคร่าวๆและกระชับให้ทุกคนฟังนะว่า การตัดต่อคลิปสั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง การตัดต่อก็คือการตัดสิ่งที่ไม่เอา สิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่ไม่ต้องการออก แล้วนำมาต่อคลิป คุณนึกภาพออกไหม เวลาคุณพูดผิดอ่ะ อย่างอิมพูดผิดเนี่ย อิมก็จะตัดต่อคำพูดผิด แล้วก็เอาไอ้คำที่พูดถูกเนี่ยมาต่อกับจุดที่มันถูกต้อง การทำ dead air เข้าใจไหมคะ ก็คือ dead air ก็คือจุดที่เราไม่ต้องการ นั่นคือก็คือเอาออกไปเลยนะคะ แค่นั้นเองทุกคน การตัดต่อความหมายคือสั้นมาก ก็คือตัดสิ่งที่ไม่ต้องการออก แล้วก็เอานำมาต่อ ในจุดต่างๆ ตัดสิ่งที่ไม่ต้องการออกแล้วนำมาต่อ แล้วก็ทำให้มันเป็น long time เพื่อที่จะ source ไฟล์ออกไปสู่ต่างๆได้ แต่ไอ้คำสั้นๆเนี่ย มันไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะคะทุกคน ขนาดอิมเนี่ย ตัดต่อมาแล้ว ห้าหก ปีอิมก็ยังคงจะต้องมาเรียนตัดต่อเพิ่มเพื่อที่จะอะไรคะ ทันโลกทันเหตุการณ์ทันสมัย คุณจะต้องรู้ว่าแอปไหนดีแอปไหนไม่ดีนะคะ สาม ปีที่แล้วภาพแสงก็ไม่ได้ แต่คนวิวนะ คนวิวเป็นหมื่นนะ คลิปอ่าของการปลูกไผ่อะอิมทำเกษตรอะคนวิวเยอะมากเลยนะ เรื่องแสงก็ไม่ได้ภาพก็ไม่ดี หน้าก็ดำอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะทุกคน การตัดต่อหนึ่งคุณต้องสวย คุณต้อง perfect คุณจะต้องสมบูรณ์แบบ เพื่อที่คุณจะได้นำตัวของคุณเนี่ยออกไปสร้าง นำตัวของคุณออกไปสู่สายตาเขาอะคุณจะต้องหนึ่งคุณต้องดูดีนะ ดูดีในที่นี้ไม่ต้องสวยไม่ต้องหุ่นดีไม่ต้องอะไร แต่คุณก็ต้องหวีผม คุณก็ต้องมีการ makeup ใบหน้าของคุณ เพื่อที่จะให้เข้ากับ character ของคุณนั่นเอง อันนี้คือเป็น trick แรกเลยที่จะบอกว่า หนึ่ง คุณต้องดูตัวเองก่อน สอง คุณก็ต้องมีมือถือ และมีแสง และมี environment ต่างๆ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่า อ๋อ โอเค อย่างวันนี้อิมอยู่ที่โรงแรมใช่ไหมคะ เฮ้ย มันมีฉากที่สวยนะ มันมีอะไรที่สะอาดสะอ้านเรียบร้อย แล้วเป็นห้องโถงที่ดีมากเลยนะ ก็เลยฉกฉวยโอกาสนี้ในการมาอัดคลิปนี้ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ต่อไปเลย เนื้อหาที่ตัดต่อก็คือหนึ่งคุณต้องเน้นเนื้อหาที่แน่นกระชับนะคะ แล้วก็เข้าใจคำว่าโปรเจกต์ไหม โปรเจกต์หนึ่งก็คือ คลิปคลิปหนึ่ง เป็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ คลิปที่คุณนำมาก็คือนำออกมานำเสนอเนี่ย อย่างเช่นสินค้าตัวหนึ่ง คุณไปถ่ายสินค้าตัวหนึ่ง เรียกว่า footage ก็คือคลิปที่คุณมาเนี่ย คุณจะต้องนำเข้ามาในมือถือของคุณในแอปพลิเคชันของคุณนะคะ คุณจะต้องรู้ในเรื่องของฉาก คุณจะเอาอะไรมาเป็นฉาก อันเนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นฉาก แต่เป็นตัวอื่นก็ได้ คุณจะต้องรู้แหล่งอัปโหลด ดาวน์โหลด ไฟล์นะคะ ต่างๆในการทำการตัดต่อคลิป คุณจะต้อง import export ไฟล์ คุณจะต้องดาวน์โหลดไฟล์ คุณจะต้องมี Gmail คุณจะต้องมี Drive คุณจะต้องมีไฟล์ในมือถือของคุณ คุณจะต้องมีโปรแกรมในการแต่งภาพ โปรแกรมในการ die-cut โปรแกรมในการทำให้ตัวคุณลอย เขาเรียกว่านามสกุล พี เอ็น จี ก็คือตัวคุณลอยได้ คุณสามารถโปร่งแสงได้ คุณจะต้องรู้เรื่องนี้ คุณต้องรู้เรื่องนี้ คุณจะต้องมีแอปในมือถือของคุณ ไม่ต่ำกว่า สิบ แอปอะ เพราะว่าที่อิมพูดเนี่ย มันไม่ใช่แอปเดียวที่มันจะทำให้คุณได้ คุณจะต้องมีเสน่ห์ คุณจะต้องมีความคม คุณจะต้องมีกรอบเฟรมของคุณ คราวนี้นะคะทุกคน รายละเอียดเพิ่มเติมการตัดต่อคลิปนั่นก็คือ คุณรู้ไหมคะ รายละเอียดต่างๆนั้นน่ะ มันมาจากอะไร คุณจะต้องมีภาพ คุณจะต้องมีข้อความ คุณจะต้องมีสติกเกอร์ คุณจะต้องมีเสียง คุณจะต้องมีฟอนต์ คุณจะต้องมีแอนิเมชัน คุณจะต้องรู้แหล่งเสียงที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ คุณจะต้องรู้แหล่งดาวน์โหลดฉากต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ที่ไหนฟรีที่ไหนไม่ฟรี คุณจะต้องเลือกมา คุณห้ามใช้เสียงที่ผิดลิขสิทธิ์ เพราะเขาจะตัดเสียงคุณแล้วเขาก็จะอาจจะแบนคุณถ้าเกิดคุณเอาไปลงใน Facebook เขาอาจจะแบนคุณ ซึ่ง Facebook เนี่ยข้อกำหนดเยอะมาก เสียงนิดๆหน่อยๆก็แบนและ แต่ถ้า YouTube ข้อกำหนดน้อย คุณสามารถที่จะ นำเสียงเนี่ยต่างๆเนี่ยที่คุณดาวน์โหลดลงมาเนี่ย เข้ามาในแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันที่คุณตัดต่อได้ คุณสามารถนำเสียงเอฟเฟกต์เข้าไปในแอปได้ คุณสามารถบรรยายเสียงของคุณนั้น เสียงคุณของคุณนั้น น่าฟังจริงๆ คุณจะต้องบรรยายบางฉากที่คุณสามารถบรรยายได้ เอาเข้าไปในแอปนี้นะคะ แอปตัดต่อมีเยอะมาก ตอนนี้คือมีเยอะมากนะคะ ประมาณถ้าดังๆก็มัน ห้า แอป ห้า แอปในที่นี้ อ่ะ แรกๆเลยตั้งแต่พันสิบเก้ามาเนี่ย มาเรื่อยๆเนี่ย สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เขาจะใช้กัน KineMaster ตอนนี้ก็ยังคงมีอยู่นะ แต่ KineMaster เนี่ย ข้อกำหนดคือไม่สามารถลบลายนามได้เลยอะทุกคน แล้วก็จะมีที่ที่ อ่า iMovie iMovie อิมใช้ iOS ใช่ไหม iMovie ในมือถืออะ ลูกเล่นมันน้อยนิดนึง มันก็เลยกลายว่า อ๋อ ฉันจะเพลีย ฉันจะป่วยอะ ฉัน มันไม่สามารถทำอะไรได้มากมายกว่านั้นเลยอะ ฟอนต์อะไรต่างๆ และลูกเล่นอะไรต่างๆ มันนิดเดียว แต่มันเป็น มันเป็นแอปที่เราเรียนรู้ได้นะ คือหมายถึงว่าเริ่มต้น อ่า ฝึกได้นะ แต่คุณจะไปฝึกทำไม คุณก็ต้องเอาสิ่งที่ดีที่สุดสิ เพราะว่าอิมก็มาบอกคุณแล้วว่า เออ มันเป็นแบบเนี้ย แล้วก็อีกแอปหนึ่ง InShot InShot ใช้งานง่าย ตัดต่อง่าย ดีมากๆ แต่ว่าลูกเล่นอาจจะน้อย แต่คุณสามารถทำ พี เอ็น จี ได้ใน InShot คุณสามารถ อ่า ตีกรอบของคุณเนี่ย อ่า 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 เงี้ย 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 คุณก็ลอยออกมาได้เลย อันนี้คือ InShot สามารถทำ อ่า เขาเรียกว่า คัดได้อะ ทำโครมาคี ทำแบบต่างๆ ที่จะทำให้คุณล่องลอยได้ หรือรูปภาพต่างๆนะคะ ทำได้ เบื้องต้น แต่ไอ้ทำได้เนี่ยไม่ละเอียด มันจะมีหลายๆแอปมากๆเลยที่คุณจะต้องรู้ ซึ่งคุณจะต้องเรียนจากอิมเนี่ย สิ่งที่อิมจะให้เนี่ย มันเยอะมาก แล้ว detail เนี่ย หนึ่งวันน่าจะไม่พอ แต่จะบีฟสั้นๆให้นะคะ บีฟสั้นๆให้ว่า คุณ เอาล่ะ คุณเข้ามาเรียน คุณรู้อย่างนี้แล้วแหละ คุณจะสามารถอัปโหลดไฟล์ได้เลย คือแบบ แบบคร่าวๆ อาจจะไม่ละเอียด แต่คุณจะต้องทำเป็นนะคะ นอกจากนั้นคุณยังจะต้อง เพิ่มเติมรายละเอียดอะไรคะ แอนิเมชันต่างๆ เอฟเฟกต์ต่างๆ ลอยมา ลอยมา อย่างเงี้ย คุณจะต้องมีแบบเนี้ย แบบเนี้ย เคลื่อนไหวอย่างเงี้ย อ่า เขาเรียกแอนิเมชัน คุณจะต้องมี ความเข้าใจเรื่อง layer คุณจะต้องรู้จักเรื่องของการไฟล์ซ้อนไฟล์ ภาพซ้อนไฟล์ ภาพซ้อนคลิป คุณจะต้องทำให้เป็นทุกอย่าง โดยมือถือของคุณ และแล้วมือถือของคุณนั้น หกสิบสี่ จิกะไบต์ memory นั้นไม่พอ ต้องเปลี่ยน เพราะว่า iPhone อิมเนี่ยเป็นตอนนี้คือเป็น iPhone สิบสาม นะคะ เปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งคือกล้องของเขาเนี่ยมันพัง ไม่สามารถอัดไฟล์ได้ แล้วก็สองคือ อืม เสียงไม่ได้ยิน หมายถึงว่าถ้าเพื่อนโทรเข้ามาเนี่ย คุณต้องเปิดไมโครโฟนนะคะ ไมโครโฟนก็คือเปิดชาวบ้านได้ยินกันทั้งสิบ สมมุตินั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ย พูดพูดอยู่เนี่ย เขาได้ยินและความลับมึง อิมก็เลยต้องเปลี่ยน แล้ว memory หกสิบสี่ พระเจ้า ทำอะไรแทบไม่ได้เลย เพราะว่าแอปพลิเคชันต่างๆในมือถือที่เขาลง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 เนี่ย iOS เนี่ยมันก็ไปแล้ว ห้าสิบ จิกอะ เออ อีก สิบสี่ คุณจะไม่โหลดอะไรเลยเหรอ โหลด Facebook โหลด YouTube โหลด โหลดอะไรเลยเหรอ คุณจะไม่เลย พอคุณจะต้องโหลดก็คือพวกต่างๆที่ดาวน์โหลดมาเนี่ย ไม่พอจ้า แม่ แม่ก็เลยจะต้องเปลี่ยนเป็น iPhone สิบสาม iPhone สิบสาม ดีมาก กล้องดีมาก เสียงดีมาก ภาพดีมาก ดีทุกอย่าง Memory สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ เอ้า ทำไปเลยค่ะ เป็น สิบ สิบไฟล์ แล้วค่อยไปลบก็ได้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็อยากจะมาแนะนำว่าขั้นตอนเบื้องต้นเลยคือ คุณจะต้องตัดต่อมือถือเพื่อสร้าง personal brand เพื่อขายงานตัวเอง เพื่อทำอะไรทุกอย่างให้เป็นได้แล้วและก็อยากจะบอกทุกคนว่าการที่คุณทำได้นั้น มันก็เป็นบันไดก้าวแรกของคุณที่คุณจะพัฒนาตัวเองมาในเชิงของงานออนไลน์ อิมรับสอนนะคะ คอร์สออนไลน์ของอิมนั้นก็เป็นเรื่องของการตัดต่อให้จบ ตัดต่อให้แล้วเสร็จอัปโหลดไฟล์ได้ คุณจะมีไฟล์ต่างๆ ไปยังตลาดต่างๆ แพลตฟอร์มต่างๆ คุณ คุณจะมีข้อมูลของคุณอ่ะ อ่ะ คุณสามารถนำส่งงานของคุณไปอยู่ตลาดบนออนไลน์ก็คือบนก้อนเมฆได้เลยนะคะ อันนี้การสอนจะเป็นหนึ่งวัน แปดชั่วโมง ในการตัดต่อคลิป คุณเรียนก็คือเป็นลักษณะของ private coaching ก็คือลักษณะของการตัวต่อตัว ตัวต่อตัวมันดีตรงที่ว่า หนึ่ง คุณสามารถถามตอบได้เลย ที่ไม่ใช่เป็นคลาสใหญ่ๆนะ ตัวต่อตัวในที่นี้คืออาจจะสองคน สามคน สี่คน แต่อิมจะมีผู้ช่วยคนหนึ่งนะคะ ผู้ช่วยคนหนึ่งก็คือ เดี๋ยวก็รู้ ถ้าไปกับอิมก็เจอนะ ผู้ช่วยเขาเก่งกว่าอิมอีกนะ คุณมั่นใจได้เลยว่าการที่เราไปเป็นคู่แบบนี้ คุณจะมั่นใจได้เลยว่ามันไม่ใช่อิมคนเดียวที่ที่จะเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง แต่ถ้ามีคู่ไป เฮ้ย คู่เขาเขารู้มากกว่าอิมนะ คุณต้องรอ รอดูนะคะว่าผลงานในครั้งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน แต่อยากให้ทุกคนตัดต่อเป็นเอง อิมไม่ได้บอกว่าต้องมาเรียนกับอิมนะ แต่หมายถึงว่า ขั้นตอนคร่าวๆอย่างที่คุณต้องรู้คุณสามารถไปเรียนรู้เองได้ใน YouTube นะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะ short คุณอยากจะเป็นวันเดียว คุณอยากจะทำให้มันเข้าใจง่ายๆเลย ที่มาและที่ไปจะไปยังไงต่ออย่างเงี้ย อิมก็จะ short มาให้คุณในหนึ่งวัน คุณสามารถตัดต่อได้เลย มันเป็น action นะคะ มันไม่ใช่ทฤษฎี เพราะฉะนั้นจะสนุกมากๆเลยผ่านมือถือของคุณ ลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ